สรุปให้ Podcast ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย ใครเล่าเรื่องเก่งคนนั้นชนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สรุปให้ Podcast วันนี้พบกับมินนะคะ ในหมวดหนังสือพัฒนาตนเอง หนังสือเล่มนี้นะจะทำให้เรื่องเล่าไม่ใช่แค่เรื่องเล่าที่ผ่านเข้ามาในสมองและจิตใจของเพื่อนๆเพียงแค่ชั่วขณะเดียวแล้วก็ผ่านไปนะคะ แต่ว่าจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยเปลี่ยนเรื่องเล่านั้นให้เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังสำหรับใช้ในการพินิจและพิชิตใจคน ไม่ว่าเพื่อนๆอาจจะเป็นนักธุรกิจที่ต้องเสนองานให้กับลูกค้า หรือเป็นนักโฆษณาที่ต้องขายความคิด หรือเป็นแพทย์ที่ต้องให้กำลังใจผู้ป่วย หรือจะเป็นคุณครูที่ต้องดึงความสนใจของนักเรียนมายังความรู้ที่อยากจะถ่ายทอด หรือไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาจบใหม่นะคะ ที่ต้องนำเสนอต่อหน้าว่าที่เจ้านายในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นใครแล้วก็มีเป้าหมายอะไรเนาะ หากเพื่อนๆรู้วิธีเลือกและถ่ายทอดเรื่องเล่าให้จับใจคนได้ ก็จะเป็นผู้คว้าชัยชนะเสมอค่ะ สำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ เขียนโดยคุณ Annette Simmons เธอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการพูด เป็นนักการตลาดในองค์กรชั้นนำเช่น Pentagon Microsoft และสื่อสารอย่างทรงพลังมาแล้วมากกว่า 20 ปีค่ะ สำหรับคอนเซปต์หลักนะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 หัวข้อใหญ่ด้วยกัน ได้แก่คิดเป็นเรื่องเล่า แหล่งหาเรื่องเล่า และสลักสลาเรื่องเล่าให้สมบูรณ์ค่ะ ขั้นตอนแรกในการจะเล่าเรื่องเล่านะคะ ให้เราคิดเป็นเรื่องเล่าก่อน คิดเป็นเรื่องเล่าเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 6 แบบด้วยกัน แบบแรกคือฉันคือใคร คือการบอกคนอื่นว่าเราคือใครเพื่อความไว้วางใจหรือความสนิทสนมค่ะ อันนี้อาจจะเป็นในกรณีที่เพื่อนๆทำความรู้จักกับ คนใหม่หรือคนแปลกหน้าอะไรเงี้ย ก็ถามว่าจะทำให้เราสนิทสนมใจได้ยังไง ก็ให้เล่าให้เขาฟังค่ะว่าเราคือใครเราทำอะไรอยู่ อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะได้รู้สึกสนิทสนมกันอ๋อแล้วก็บอกชื่อด้วยเพราะว่าการเรียกชื่อเล่นเนี่ย ทำให้ผู้ฟังค่ะ เขารู้สึกว่าเขาสำคัญเนาะ แบบที่สองฉันมาที่นี่ทำไม ฉันมาที่นี่ทำไมเนี่ย คือการหาเรื่องเล่าให้คนฟังเห็นประโยชน์ของสิ่งที่เพื่อนๆกำลังจะสื่อสารออกไปค่ะ อาจจะเป็นในกรณีที่กำลังจะไป present งาน เราก็อาจจะบอก เริ่มด้วยประโยชน์ก่อนนะคะว่า เรากำลังจะสื่อสารเรื่องอะไรออกไปนะ คนฟังจะได้รู้ว่าเขากำลังจะได้รับสารอะไร เรามาที่นี่ทำไม เรามาพูดเรื่องอะไร แบบที่3เรื่องสอนใจ เลือกเล่าเรื่องที่เปิดประสบการณ์ร่วมและประโยชน์ที่ได้รับค่ะ อาจจะเป็นในกรณีที่เรากำลังจะพ่อแม่ก็ได้กำลังจะสอนลูกอะไรเงี้ย ว่าสิ่งที่เขาเจอมาเนี่ยมันทำให้เขามีประสบการณ์ตรงนี้นะ ลูกก็จะได้เข้าใจว่าโอเคพ่อแม่ผ่านประสบการณ์ตรงนี้มา เราก็จะได้รู้จักประสบการณ์ตรงอะไรเงี้ย สอนลูกว่าโอเคถ้าทำอย่างนี้มันจะเกิดแบบนี้นะ แบบที่4เรื่องวิสัยทัศน์ อาจจะเป็นในกรณีที่หัวหน้าบอกลูกน้องถึงวิสัยทัศน์อะค่ะเพื่อช่วยพัฒนาและผลงานในองค์กรให้ดีขึ้น แบบที่5เรื่องปฏิบัติตามค่านิยม เป็นในกรณีที่ บอกหรือเปล่า ประกาศให้คนรู้ถึงการช่วยรักโลกลดขยะ เพราะว่าผลประโยชน์ทั้งหมดก็คือคนทั้งโลก และโลกมีอุณหภูมิที่เย็นขึ้นนั่นเอง แบบที่5รู้นะคิดอะไรอยู่หมายถึงว่าเราเนี่ยรู้ว่าคนฟังกำลังคิดอะไรอยู่อะค่ะแล้วก็พูดเรื่องที่เขาอยากฟังเพราะว่าการที่เราจะโน้มน้าวเขาได้เนี่ยเราต้องพูดเรื่องที่เขาอยากฟังเนาะมันจะทำให้เขา ยืนหยัดที่จะฟังเราต่อไป คอนเซ็ปต์ที่2แหล่งหาเรื่องเล่าในการจะหาเรื่องเล่านะคะ ก็ เราสามารถเล่าให้คนฟังนะฟังถึงช่วงเวลาหรือสิ่งที่ เราทำได้ดีก็ได้ อาจจะเป็นสมมุติว่าหัวหน้ากำลังอยากจะกระตุ้น ลูกน้องให้ทำงานได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยก็อาจจะตัวเองอาจจะเล่าถึงตอนที่ผ่านช่วงยากลำบากมาให้ลูกน้องฟังให้ลูกน้องมีกำลังใจที่อยากจะ ทำงานได้ดีมากขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ แหล่งที่2คือ เล่าเรื่องที่เพื่อนๆเคยทำพังหรือว่าบอกความผิดพลาด ให้ผู้ฟังรู้ว่า ถ้าการทำแบบนี้มันจะทำให้ผลลัพธ์มันออกมาผิดพลาดนะเพราะฉะนั้นก็ ไม่ควรทำคือทำได้แต่ว่าผลลัพธ์มันก็จะเป็นอย่างที่เราบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แหล่งที่3เล่าถึงบุคคลสำคัญในชีวิตหรือบุคคลต้นแบบ นี่ก็อาจจะเป็นในกรณีที่เล่า ให้ใครสักคนฟัง ว่าทำไมเราถึงเป็นเราในทุกวันนี้อะไรเงี้ยอาจจะเป็นในกรณีที่เราไปสัมภาษณ์คนสำเร็จว่าทำไมเขาถึงสำเร็จได้ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยคนสำเร็จคนนั้นนะเขาก็จะเล่าถึงบุคคลต้นแบบ ที่ทำให้เขาสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ แหล่งที่4สามารถนำมาจากหนังหรือละครมาเป็นเรื่องเล่าของชีวิตคุณก็ได้บางคนอาจจะสามารถ เกี่ยวโยงชีวิตของเราเนี่ยค่ะเข้ากับหนังได้เพราะว่ามันเหมือนชีวิตของเราเป๊ะก็เล่าให้มันน่าสนใจเหมือนหนังอย่างเงี้ยเพราะว่าหนังเขาก็ คนฟังอาจจะเคยดูเรื่องนั้นเหมือนกันเนี่ยค่ะก็เล่าให้เขาสามารถที่จะ แบบ relate ถึงเรื่องนั้นได้อะไรเงี้ย คอนเซปต์ที่3สลักสลาเรื่องเล่าให้สมบูรณ์เนาะเมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ สลักสลาให้มันน่าฟังอะค่ะพยายามเล่าให้มันโน้มน้าวใจคนฟังให้ได้แล้วก็เล่าให้กระชับเล่าให้เหมือนคนเก่งด้วยเนาะ สรุปใครเล่าเรื่องเก่งคนนั้นชนะสรุปกระบวนการเล่าเรื่องนะคะ อันดับแรกเนี่ยก็ต้องเลือกเรื่องเล่าก่อนซึ่งก็ขึ้นกับบริบทและประสบการณ์ที่เพื่อนๆอยากจะเล่าเนาะ และฝึกเล่าเรื่องภายใน3นาทีค่ะ พอได้เลือกแล้วก็ลองฝึกด้วยตัวเองก่อนเล่าเรื่องนั้นเนี่ยให้จบภายใน3นาที แล้วลองประเมินดูว่าเข้าใจง่ายไหมหรือเข้าใจยาก ถ้าเข้าใจยากก็ปรับคำให้ สั้นกระชับลงกว่าเดิม เสร็จแล้วก็ฟังเสียงตอบรับ อาจจะไปเล่าให้คนที่เราสนิทฟังก่อนค่ะ เช่นพ่อแม่เพื่อนน้องญาติอะไรอย่างเงี้ย ว่าเขามี feedback ยังไงกับเรื่องที่เราเล่า ถ้า feedback ดีก็โอเคเล่าได้เลย แต่ถ้า feedback ไม่โอเคก็นำไปปรับปรุงใหม่ หวังว่าจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย